สวัสดีครับ จากทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้มีส่งเครื่องกลึงเล็กนะครับ WM 210 V Top นะครับ ทั้งหมด 4 ตัว ตัวนี้ของทางคุณสลันนะครับ ขึ้นเหนือ นะครับ ขึ้นเหนือตัวนี้ซื้อผ่านทาง Shopee นะครับ 0% 10 เดือน ของแถมก็ตามในรีวิวนะครับ ก็จะมีตัวเวอร์เนีย1ตัวนะครับ แล้วก็มีศูนย์เป็นศูนย์ตาย หัวจับดอกสว่านนะครับ แล้วก็มีชุดป้อมมีดสวมเร็วนะครับ อยู่ในกล่อง ฟันกลับชุดเฟือง ชุดประแจทีชักนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรามี ชุดด้ามมีด7ด้ามให้1ชุดนะครับ ให้กล่องไป2กล่องนะครับ เม็ดมีด2กล่องนะครับเผื่อจะได้ฝึกใช้งานนะครับ ตัวโอเปอเรเตอร์นะครับ ตัวคู่มือการใช้งานมีฟิวส์1ตัวนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เรา test ระบบเฟืองระบบสายพาน ระบบการทำงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ เพื่อยืนยันว่าเครื่องเราไปถึงแล้วนะครับ จะใช้งานได้นะครับ จะใช้งานได้ดี นะครับ การเดิน auto นะครับ เพียงแต่เราสับสวิตช์1ที นะครับ auto ก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ auto ก็จะเริ่มกินทำงานเลย ผมวิ่งนะครับ ต้องการสับ auto คืนนะครับ ก็จับยกขึ้นก็จะหยุดแล้วนะครับ หัวจับ5นิ้วรูผ่าน38มิล กลึงงานยาวได้360นะครับ จากหน้าแปลนได้400ตามสเปคเครื่องนะครับ ติดสติกเกอร์ร้าน ให้เรียบร้อยนะครับทูนเซอร์วิส โอเคครับ พร้อมส่งดับแพ็คแล้วก็ รอรถของทาง Fat Express นะครับ มารับขอบคุณครับสวัสดีครับ